สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับช่อง Chic Channel Thailand นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรครับ เราจะมาทำไข่ดาว โอ้จะมาทำไข่ดาว โอ้โห ไข่ดาวทำไข่ดาวให้แม่กรีดเหรอ ไม่ใส่ปรุงรสอะไรเหรอพ่อ เอาเหรอ อะไรนะแม่ เอาไม่เห็นมีแม่เลยเนาะแม่ไม่มาถ่ายด้วย เพราะว่าแม่ไม่เห็น แม่ขี้เกียจเห็นกล้อง โอเค มา ไหนดิไหนดูซิอุ้ยอุ้ยพวกไข่ไหม้เนี่ย ไข่ไม่ไหม้หรอก เอาเหรอ ปิดแก๊สเลย เออ แค่นี้แล้ว ได้มาแล้วนี่ ได้แล้วครับ ไข่ดาว เอาจานมาเสิร์ฟ จานมาเสิร์ฟ จานมาเสิร์ฟ สองจาน สองจาน ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่เวทีมวยสยามบรินทร์นะครับ เราจะมาทำอาหารกัน ตอนปิดรายการนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเรารอน้ำมันรั่วใส่เนี่ยนะครับ มันเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้หล่นใส่อันนี้นะ เดี๋ยวมันจะไฟลุกมาเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมันจะกระเด็นเกาะเกาะกระเด็นเกาะเกาะอะไรเนี่ยเนาะ เออ อ่า
เห็นเขียวแต่พอแล้วลูกไป
พี่เว้นได้ไหมได้ไหม
พอแล้วครับ
โอเคไป
เอาถ้วยไหนเจียน
บ๊ายบาย
ไม่ได้เอา